เอาไปหน้าประตูหน่อยไอ้นายรีบๆเร่งจะมาถามนี่กันหน้าเวที เดินเร็วๆลูกเดินไปขายหมดขายไม่หมดอย่ากลับมาให้ยายเห็นหน้า เอาไปพี่เขาหน้าประตูนู่นพี่น้องเรียกอยู่ข้างหลังนู่นเร็วๆเขาวิ่งล้มไม่ต้องลุกคานเอา
พี่เกดก็กลัวไอ้พี่ปางก็กลัว
ค่ะตอนนี้พร้อมนะคะพี่น้องด้านนี้ก็ชมคุณสมัยนะคะพี่น้องในการเดินลุยเศษแก้วด้วยเท้าเปล่ากัน จุดนี้ลูกหลานดูแล้วอย่าลอกเลียนแบบนะคะเป็นความสามารถเฉพาะตัว ค่ะตอนนี้พร้อมนะคะพี่น้อง การแสดงทุกอย่างก็ย่อมมีครูมีอาจารย์นะคะฉันใดก็ฉันนั้นสาธุคุณครูบาอาจารย์เจ้าเอ๋ยพุทธังจึงคงเนื้อธรรมังจึงคงหนังสังขังคงกระดูก คงทั้งนั่งคงทั้งยืนคงทั้งกลางคืนและกลางวันคงทั้งหอกคอเงินและหอกคอทองคงทั้งปืนลูกซองและปืนลูกกดคงทั่วไปหมดทั้งกายาอมพระมหาคงคงช่วงนี้ดูการเดินลุยเศษแก้วด้วยเท้าเปล่ากันนะคะจากคุณสมัยภักดีอำนาจ
อ้ายขึ้นไปแล้ว เอ้ย อืม <laughs> ตกใจหมดเลยอ่ะ เอ้ย เฮ้ย อ้าย เดี๋ยววะ โอ้ย โอ้ย เอ้ย